สวัสดีครับนัทจากช่อง Wongautocar ครับวันนี้เราอยู่กันกับสีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้วนะครับซึ่งเอาจริงๆนะเพื่อนๆอาจจะเห็นผ่านตาเมื่อช่วงสิ้นปีที่หลายสื่อเขาไปถ่ายมากับเจ้า REVO D GR Sport หรือว่า REVO GR Sport แบบ มัดกล้ามแบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดกันว่าเจ้า REVO D GR Sport ที่เป็นขับ 4 เครื่องยนต์ 2.8 นะครับมีการปรับจูน Engine ใหม่ให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้นกว่าเดิมพร้อมช่วงล่างที่เขา set up ใหม่เพื่อสายลุยโดยเฉพาะแบบนี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลย มั่นใจทุกระดับนุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
60 Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
เรามาดูดีไซน์ตัวรถนะครับมีความบึกบึนมีความ ที่แบบ ตกแต่งเหมือน American style สายลุยเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยมันดูตัวรถใหญ่แล้วก็ดูแบบสายลุยมากๆเลยเขามีการปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระยะฐานล้อต่างๆนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเพิ่มขึ้นมา140มิลด้านหลังเพิ่มขึ้นมา155มิลแล้วก็อย่างองศาของทางด้านหน้าของตัวรถเนี่ยครับมีการทำให้มัน เชิดขึ้นมากกว่าเดิมอยู่ที่ประมาณจากเดิมมัน29นะครับเป็น30แล้วก็ทำให้ระยะของตั้งแต่ ground clearance ถึงฝากระโปรงหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นสักประมาณ20มิลครับมันมีผลในหลายๆส่วน คือรถคันนี้เนี่ยเขาพยายามทำให้ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นนะครับหรือว่าทางเรียบก็สามารถ ขับขี่ได้อย่างเท่ๆแบบนี้เลยนั่นเองครับโอ้โหมันหล่อมากเลยนะ มัดกล้ามเขาแม่งเท่จัดๆนะฮะดูความกว้างของตัวรถสิ กระจังหน้าเป็นดีไซน์ตะข่ายนะครับแล้วก็มีโลโก้ Toyota ตรงนี้เล็กๆนะทำมาเป็นสีเทานะครับพร้อมมันกับกล้อง360องศาบิวมาเนียนอยู่พอสมควรแล้วก็มีตัวเรดาร์ครับที่ทำงานควบคู่กับตัวกล้องด้านบนครับตัวนี้เนี่ยเขามีเกี่ยวกับเรื่องระบบความปลอดภัยครับมีระบบช่วยขับขี่อันนี้เดี๋ยวเราไว้เอาจริงๆอ่ะเราอยากจะไปลองให้ดูนะครับว่าการใช้งานมันเป็นอย่างไรนะครับขับขี่ง่ายหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตรงนี้โลโก้ GR Sport นะครับแล้วก็ ชุด กระจังด้านหน้าเนี่ยทำมาเป็นสีดำกลอสแบบนี้นะแล้วก็ ชุดโคมไฟหน้านี่เพื่อนๆก็จะได้ตรงนี้ได้ทำ running light นะครับกรอบด้านในเนี่ยทำมาเป็นสี เทานะครับเป็น metallic เนาะแล้วก็ไฟได้เป็น bi-beam LED นะครับ ชุด ตัดหมอกเหมือนกันก็ LED เช่นเดียวกันนะครับแสงสีขาวแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำ gloss นะครับมีช่องดักลมที่รีดอากาศเข้าเพื่อเกี่ยวกับเรื่อง aerodynamic ครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบายความร้อนตรงซุ้มล้ออะไรอย่างนี้นะฮะโหตรงนี้คือมันไม่ใช่แค่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับเขาพยายามทำ metallic ให้มันดูแบบมีเกรดขึ้นมาสูงกว่าเดิมนั่นเองครับนี่เห็นปะ นี่ชุดตรงเนี้ยแอบเสียดายนิดนึงถ้าเขาทำมาเป็นแบบตัว protect นะครับหรือว่ามีแผ่นเหล็กกันเนี่ยตรงนี้มันมีชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ถ้ามันทำสอดรับ กับตรงนี้ให้มันเป็นแผ่นเหล็กชิ้นเดียวกันเพราะว่าไอ้ตรงด้านหน้าเนี่ยมักจะกระทบกระทั่งกับ พื้นด้านล่างหรือว่าพวกเศษหินอะไร มากกว่าแต่เขาอาจจะคำนวณมาแล้วล่ะว่าตรงนี้มัน protect ได้มากกว่านะครับตรงนี้เหล็กทั้งดุ้นเลยจนไปถึงด้านหลังนะครับ ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบโช้คอัพตัว monotube นะครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับเพื่อ ในการขับขี่ suspension ในพื้นถนนที่ไม่ค่อย work มากนักนะครับหรือสายลุยนั่นเองครับพร้อมกับเหล็กกันโคลงแล้วก็มีตัว เหล็ก coil spring ให้ด้วยนะนี่ อยู่ตรงนี้นะครับ ยางเขาก็เปลี่ยนเป็นใหม่เป็น All Terrain นะครับตัวนี้ได้เป็น BF Goodrich นะครับดีไซน์ลายล้อก็ดูตันๆดูลุยๆนะครับแต่ว่า ผมห่วงอยู่ <laughs> พอสมควรนะมันเป็นสีดำ gloss นะครับโลโก้ Toyota แล้วก็เบรกเป็น GR ยางนะครับไม่ว่าจะเป็นยางหน้าหรือยางหลังเนี่ยเพื่อนก็ได้ขนาด 265/65 R17 sizing แบบนี้เลยนะครับเกือบเต็มนะโอ้โห ดุดันมาก กระจกมองข้างตรงนี้ก็ทำมาเป็นสีดำ gloss นะครับไฟเลี้ยว กล้อง360องศาแล้วก็มีไฟ welcome light มาให้พร้อมกับเขามี blind spot มาด้วยนะครับ มือจับประตูมี keyless นะครับก็คือกดเพื่อล็อกแล้วก็กดเพื่อปลดล็อกนะครับตรงนี้เนี่ยมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะทำมาเป็นสีดำนะครับแล้วก็บันไดข้างแบบนี้เลยแต่บันไดข้างเนี่ยผมแอบ นิดนึงอ่ะคือถ้าเขาทำมาเต็มให้มันพอดีกันกับตัวหน้ายางนะครับหรือว่าที่เขาตีโป่งมาทางแก้มเนี่ยมันจะใช้งานง่ายกว่านี้นะเพื่อนๆดูดิเวลาขึ้นเนี่ย มันได้แค่ปิ่มขา <laughs> เวลาก้าวขึ้นลงรถนี่อาจจะต้องระวังลื่นอยู่พอสมควรนะครับ โอเค เราถอยมาให้ดูเต็มๆนิดนึง สีจะมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับสีที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยก็คือสีแดงตัดดำแบบนี้แหละครับแล้วก็จะมีสีขาวแล้วก็ สีดำนะครับสีดำสีเดียวที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์แต่ถ้าเป็นสีแดงตัวนี้หรือสีขาวนะครับต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้หน่อยเพราะว่ารถยนต์ยุคใหม่ๆนะครับหรือว่าพวกโอ้เปิดไม่ได้ต้องเปิดจากด้านในรถนะตัว passenger car หรือว่ารถแบบเชิงครอบครัวนะครับรองรับ Euro 5แล้วนะผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ รองรับ AdBlue หรือยังเดี๋ยวเราขอเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เราเน้นเรียวเลยนะเราเน้นให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไร โอเคนี่ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อึ๊บ โชะ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีตัว AdBlue เข้ามานะก็ยังเป็นเติมได้ดีเซลหรือว่าไบโอดีเซล B20 นะครับ โอเคนี่แล้วก็มี sport bar ด้านหลังนะครับดีไซน์มันอาจจะแบบ ดูโค้งๆมนๆสักนิดนึงนะอาจจะต้องไปแต่งเพิ่มหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ทำมาเป็น สีดำ gloss แบบนี้เลยนะแล้วก็ ดีไซน์ด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็น LED เกือบเต็มระบบนะครับตรงนี้เราก็ไฟเบรก ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่น่าจะให้มาเต็มระบบนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมี2จุดนะตรงนี้1จุดตรงนี้1จุดแล้วก็ ให้ดูด้านหลังเต็มๆเขามีการเพิ่มของ ช่วง ระยะห่างของล้อนะฮะ155มิลลิเมตรนี่ ให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเป็นคายาบ้านะครับถ้าเราดูใกล้ๆตรงนั้นนะแล้วก็เขามียางอะไหล่ด้านหลังแล้วก็มีตรงนี้เนี่ย ที่ เป็นเหล็กค้ำครับ เวลา ซับเวลาสั่นสะเทือนอะไรพวกนี้โหแข็งแรง แน่นแน่นปักเลยนะฮะ นี่ให้ดูด้านหลัง แหนบเนิบช่วงล่างคือเขาจูนมาเฉพาะอันนี้โดยเฉพาะเลยนะ ดิสเบรกได้4ล้อ โลโก้ Hilux นะครับแล้วก็ทำมาเป็นสีดำ gloss แบบนี้หมดเลยไฟเบรกตรงที่3แล้วก็มีที่ล็อกกุญแจให้ด้วยตรงนี้ทำมาเป็นสีพลาสติกนะครับคือผมมองว่าตรงนี้ถ้าทำมาเป็นสีดำ gloss จะสวยมากเลยนะ กล้อง ถอยหลังนะครับบิวมาเนียนตาแล้วก็เราขอเปิดฝาท้ายดูนิดนึง อุ๊ย เฮ้ย ฝาท้ายใส่ตัวผ่อนแรงมาคือเบามากเดี๋ยวผมทำให้ดู ผมยกแบบนี้นะ โคตรเบา เบามากนี่ โอ้โหอันนี้คือดีเลยนะครับแล้วก็ได้แม็กไรเดอร์มานะครับที่เกี่ยวของเอยอะไรเอยได้มาตามปกติแบบนี้ แต่ชอบนะ ฝาท้ายคือโคตรเบา เป็นไงบ้าง กันชนตรงนี้ก็มีการปรับให้มันเพิ่มขึ้นมาจากพื้นระยะของตัว ground clearance ด้วยครับเพิ่มขึ้นมาประมาณสัก35 มิลนะครับ เวลาไปออฟโรดอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูภายในตัวรถก่อนด้านหลังนะครับ นี่ ที่ล็อกเด็ก มีมาให้นะครับ trim ต่างๆภายในเนี่ยเขาจะทำให้มันดูสปอร์ตขึ้นครับแตกต่างกันกับรุ่นเดิมนะครับมันเหมือนแบบลาย ตาข่ายผสมคาร์บอนอะไรอย่างนั้นเนาะกระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับตรงนี้ก็ทำมาเป็นสีดำ gloss หุ้มหนังเฉพาะตรงนี้นะครับตรงอื่นพลาสติกหมดกระจกบานใหญ่เบ้อเร่อเทอแล้วก็ที่วางแก้วนะครับ นี่เบาะ ตรงนี้เป็นหนังนะแล้วก็ตรงนี้ทำมาเป็นเหมือนคล้ายๆ Alcantara นะครับมีเจาะรูระบายอากาศมี ISOFIX มาให้แล้วก็สาย belt เป็นสีแดง อันเนี้ยเด่นเด่นนะครับทุกตำแหน่งเป็นสาย belt สีแดงหมดมีช่องแอร์หลังให้นะครับที่วางแขวนของนะครับแล้วก็ USB Type C 2 สล็อต นะเดี๋ยวเราให้ดูด้านไหนเต็มๆนิดนึง อึ๊บนี่ เป็นไงบ้างทางด้านหลังนะครับด้านบนทำมาเป็นสีดำออกเทานะครับ โอเคพาไปดูด้านหน้ากัน อึ๊บ นี่ รายละเอียดของตัวรถตรงนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหนัง ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยกระจกออโต้ปรับกระจกนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ มีปุ่ม Engine Start ที่วางแก้วน้ำ แล้วก็ตรงนี้มีกล้องกดกล้องได้กด Blind Spot ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับที่เป็นรูป ท่อแล้วก็มีพ่นควันนะครับตรงนี้เป็นระบบ ล้างเขม่านะครับของDPF นะครับตรงนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสขับจริงแล้วก็ทำให้ดูหน่อยที่จริงอ่ะมันจะใช้เวลาล้างสักประมาณ15นาทีนะครับในกรณีที่เราจอดนิ่งสนิทหรือใส่เกียร์ P หรือใส่เกียร์ N นะครับแต่ถ้าเรา แตะคันเร่งหรือว่าแบบเหยียบคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยระบบตัวนี้จะถูกตัดการทำงานนะครับก็สามารถขับไปกันต่อได้เนาะ เปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบสปอร์ตนะครับ นี่การปรับเบาะเป็นแบบไฟฟ้า ประมาณ6ทิศทางนะครับดีไซน์เบาะเป็น GR แล้วก็นี่ belt แดงเนาะ เบาะ sizing ใหญ่ครับแล้วก็พยายามทำให้มันแบบ ดูคนหลายกลุ่มสามารถนั่งได้นะครับโอเคเราขึ้นมานั่งให้ดูก่อน มือจับเนี่ยผมลืมบอกไปมีให้ทั้งหมด4ตำแหน่งเลยนะ อึ๊บ โอเค หน้าจอ TFT นะครับแล้วก็จอเรือนไมล์ยังเป็นแบบอนาล็อกทั้งสองฝั่งอยู่ตรงหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่บอกเกี่ยวกับค่า DPF อยู่ครับคือมันก็จะแบบเดี๋ยวนะ <laughs> ผม พยายามจะทำให้ดูอยู่นะ อึ๊บ โอเค กุญแจไม่อยู่แฮะ มีระบบ Adaptive อยู่ตรงนี้นะครับโอ้เดี๋ยว ขอปิดเสียงก่อน โอเค นี่ ก็จะมีระบบ Adaptive นะครับ ที่มันจะเป็นก้านอยู่ตรงนี้นะ ก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับผม แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้น อุ้ย มี Lane Centering ด้วยนะ สามารถปรับระยะได้นะครับ อันนี้ไว้ลองให้ดูกันว่าทำงานเป็นอย่างไรนะครับ แป้นมี Paddle Shift ให้อันเนี้ย ในกลุ่มนี้นะครับ แทบจะไม่มีรุ่นไหนที่มีแป้น Paddle Shift มาให้นะ อันนี้คือดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ว่า คือที่จริงอ่ะเขาจะมีบอกในหน้าจอครับว่า เนี่ย อันนี้ดี มีการบอกตำแหน่งว่าล้อรถของเราเนี่ยกำลังหันไปทางไหนนะครับ แล้วก็ คือที่จริง มันไม่มีคีย์อยู่อ่ะ เราก็เลย ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ที่จริงมันจะมีค่าเกี่ยวกับ DPF บอกอยู่ในหน้าจอนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นพลาสติกหมดนะครับ โอเค แล้วนี่จอขนาด 10.25 นิ้ว จอรุ่นใหม่ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แบบไร้สาย แล้วก็ทัชสกรีน ค่อนข้างไวนะฮะ นี่เห็นปะ แล้วก็ตัวจอเนี่ยเขาพยายามทำให้หันเข้าหาผู้ขับขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขอลองกดตัวกล้องดูนิดนึง ปึ๊บ นี่ กล้องเนี่ยเป็น top view แล้วก็กล้องด้านหน้า แต่ถ้าเราใส่เกียร์ถอยก็จะเป็นด้านหลังนะ ตัวนี้ใจจริงอ่ะ มันปรับให้ด้วยนะ ทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าในความเร็วต่ำนะครับ ตัวกล้องจะทำงานนะ แต่ใจจริงอ่ะผมว่ากล้องเขาน่าจะให้ชัดมากว่านี้นะฮะ อันนี้มันจางไปหน่อยนะครับ แล้วก็sizing ขนาดมันไม่ได้สูงมากนัก ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ อันนี้อาจจะนิดนึง นะฮะ เสียดายเสียดายนะครับ เนี่ยเห็นปะกดก็ดูกระจกมองข้างเอยอะไรเอยได้นะครับ แล้วก็พวกปรับพวกนี้ยังเป็นแบบ manual อยู่ มี 2 high 4 high แล้วก็ 4 low นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ มีโหมด auto start stop มี DAC นะครับ traction แล้วก็ตัว lock diff lock มาให้นะครับ แท่นชาร์จ wireless นะครับ ที่วางแก้วน้ำ เกียร์เป็นแบบนี้มีเกียร์ตัว manual ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Eco กับ Power เบรกมือไม่ยอมให้มาเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่คนขับสายนี้เขาก็บอกว่าอย่างนี้มันถนัดกว่าอันนี้ก็แล้วแต่เนาะที่วางของแล้วก็หนังนี่ตรงนี้ทำมาเป็นนุ่มนิ่มนะครับ แล้วก็ช่องวางของแบบนี้ ด้านบนเป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะครับ แล้วก็ไฟยังเป็นสี warm อยู่นะ ที่วางแว่น แล้วก็ตรงนี้ มีแค่ที่เสียบนามบัตร ฝั่งนี้ ไม่มีอะไร นะฮะ trim เอยอะไรเอยทำมาเป็น เหมือนกันกับตรงข้างประตูนะครับ การจัดวางตำแหน่งแผ่นปิดเอยอะไรเอยก็ทำมาค่อนข้างเนียบอยู่พอสมควรครับ แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ นี่เป็นไง มีการปรับจูน ECU ใหม่ครับ มีการทำเครื่องยนต์ให้แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 204 เป็น 224 แล้วก็จากแรงบิด 500 นิวตันเมตร ขึ้นมาเป็น 550 นิวตันเมตรครับ ก็นี่ค่อนข้าง จัดวางตำแหน่งดีนะครับ มีแผ่นปิดเอยอะไรเอยเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเนี่ยจะมาทดสอบในหลาย ๆ ส่วนทั้งพื้นถนนไม่ดีนะครับ ทางฝุ่นแล้วก็ทางปกติว่ามันจะน่าขับขนาดไหน ขับสนุกแค่ไหน รองรับกับช่วงล่างที่พัฒนาขึ้น หรือเครื่องยนต์ที่พัฒนาขึ้นได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับ ยังไงวันนี้ Wongautocar ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ